สวีดัสสวัสดีพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้ผมหนุ่มอีสานคือเก่านะครับกับช่องอีสาน ม่วนซืนพากินพาเที่ยวของผมนะครับ ผมสีมาตอบคำถามในคอมเมนต์พี่น้องอีกคอมเมนต์นะครับในการไถหุดนะครับแล้วก็ผมสีมาไถไถเบื้องระหว่าง ไถเต็มผาน คือไถหาผานนะครับผานผมผมผมเป็นผานผานหานะครับไถเต็มผานกับไถ สองผานก็คือ หน้าทงที่อ่าหญ้าหลายๆนะครับสำหรับท่านที่บ่ได้อ่ามีผานสามนะครับใส่ผาน อ่าพวนเฮานี่ ไถนะครับสำหรับนะครับ คนที่ ใส่ผานพวนไถนะครับ บางคนก็เขาไม่ว่าคือบ่ใส่ผาน อ่าสามนะครับที่เขาเลือกนะครับผมกสิมาบอกเทคนิคนะครับในการใส่ผานพวนเฮา อ่า ไถ นะครับแต่มันที่ใส่หลักการในการไถนี่ก็คือ ไถสองผานนะครับเพื่อจะไถให้ได้นะครับมันจะบ่ห้าม นะครับอาจจะใช้เวลาจักหน่อย นะครับ มีผลเสียบ่วะติ มีผลเสียคือเป็นห้อยล้อ นิดนึง นะครับมันอาจจะบ่ได้ดีคือผานสามเขาแต่กับไถเขาคือกัน นะครับผมก็สิมาสอนเทคนิคในการไถ นะครับ เห็นพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอีกคอมเมนต์หนึ่งว่า จะส่งผลเสียต่อรถบ่ ผมก็ไถมาแบบนี้มาหลายปีแล้วนะครับประสบการณ์ผมขับรถกับสิบกว่าปีแล้วนะครับถ้าขับรถไถมานี่ นะครับก็ บ่มีบ่บ่มีผลเสียนะครับมีผลเสียคือ มันจะไถบ่งามนะครับเพราะแต่ว่าเขานะครับเขาเอาไถหญ้าหลายมันจะห้ามนะครับผมกลับมามือกันเลยนะครับ ในการที่ไถเต็มผานก่อนนะครับผมจะมาบอกสองวิธีนะครับ
นี่นะครับการไถเต็มผานครับก็มีเข่าบ้างบ่เข่าบ้างนะครับสูตรนี้นะครับ มีสองสูตรนะครับเทคนิคของผมนะครับสูตรนี้ก็คือไถเต็มผานในเบื้องซะก่อนนะครับมองเข่ามองบ่เข่า นะครับ ระหว่างไถเต็มผานกับไถสองผานอันไหนจะเข้าลึกกว่ากันนะครับสูตรนี้ผมมาสอนไปไถในการไถนาที่ หญ้าหลายนะครับสำหรับการใส่ผานพวนนะครับ กะมาเบิ่งอ่าขั้นตอนที่สองนะครับการไถสองผานนะครับสูตรนี้จะเข้าลึกนะครับ เอาเบิ่งกันเลยนะครับ
เนี่ยนะครับมันที่เข่ามันมีเข่าว่างว่าเข่าว่างมันที่ห้ามแบบนี้ นะครับ เทคนิคนี่ผมมาสอนนี่มันคือเป็นดินที่เปียกอยู่นะครับมันก็เลยไถเข่าว่างนะครับอ่าเทคนิคนี่มันใส่ได้แม้กระทั่งดินแข็งจักหน่อยพอไถได้เขาก็ไถนะครับเขาใส่ใส่หลักการไถสองผานเอานะครับสำหรับไถผานพวนนะครับกลับมาเบิ่งอ่าในการ อ่าไถแบบสองผานหรือสามถึงสามผานกันเลยนะครับ เนี่ยนะครับ การไถสองผาน ถึงสามผานของผมนะครับพี่น้องกลับมาเบิ่ง นะครับ เขาเลือกว่าเขาไถเต็มผานนะครับ คือสูตรนี้ผมอ่าแนะนำให้ไปใส่เฉพาะ ดินแข็งพอไถได้นะครับสำหรับผานพวนนะครับ ไถหรือเขาเลือกว่าเขาไถเต็มผาน นะครับอาจจะใส่เวลาไถจักหน่อยแต่หน้างานเขาออกมาไถเขาลึกนะครับถือใจเจ้าของนาแน่นอนนะครับพอเขามาไถรอบสอง มันก็เข้า นะครับไถได้ไง นะครับ เห็นพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาหลายคอมเมนต์ว่าเป็นยังคือบ่ใส่ผานสามเป็นยังคือบ่รอฝนตกนะครับสำหรับคนที่อยากไถนะครับอันนี้ผมมาแนะนำนะครับสูตรสูตรกระน้ำไปใส่เบิ้ง นะครับสูตรนี้นะครับ นี่ก็คือการไถสองผานก็คือเหยียบความร่องแบบนี้นะครับเหยียบความ ความของมันสิเลยนะครับอาจ อาจจะ ไถยากจักหน่อยนะครับแต่ก็ส่งผลดีต่อเฮานะครับส่งผลเสียต่อรถบกอะผมก็ขับมาแบบนี้ไถแบบนี้มาหลายปีแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เขาคอยไถเอานะครับใจเย็นๆไว้พี่น้องเพื่อหนางานเขา นะครับ คลิปหน้าผมสิมาสอนพี่น้อง ต่อไปพี่หยังพี่น้องก็คอยติดตามเบิ่งเอานะครับเทคนิคดีๆแบบนี้พี่น้องก็ลองเอาไปใส่เบิ่งเอาไปใส่เบิ่งบ่เสียหายพี่น้องทดลองทดสอบเบิ่งบ่ลองบ่รู้นะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องของผมนะครับอยู่ด้านล่างของคลิปนะครับกดไลค์กดแชร์ผม นะครับ